เด็กๆ ก็คือสิ่งที่อยู่ในอาหารมีหกประเภทด้วยกันเด็กๆรู้แล้วนะคะมีอะไรบ้างคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่และน้ำนะคะ ทวนให้นะทวนเนื้อหาก่อนนะคะเด็กๆอ่าสารเคมีนี่ก็คือสารอาหารความหมายของสารอาหารนะคะ สารเคมีที่ประกอบในอาหารที่เรากินนะคะเด็กๆได้แก่พวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่วิตามินและน้ำนะคะ อ่า แบ่งออกเป็นสารอาหารที่เรารับประทานเนี่ยนะคะวันนี้เราจะมาแบ่งกันเป็นสองประเภทก็คือสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะเด็กๆสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างมีคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตโปรตีน
อ่าและก็ไขมัน นะคะสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานก็ได้แก่วิตามินเกลือแร่และน้ำนะคะทีนี้เราจะคำนวณนะเราจะคำนวณกันว่ารัญญาไปไหนเปิดกล้องด้วยนะลูก ทีนี้สารอาหารที่ให้พลังงานอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะคะ พวกนี้ ให้พลังงานเท่าไหร่ในหนึ่งกิโล นะคะหนึ่งกรัมอย่างสมมติว่าคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัม ให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่โปรตีนหนึ่งกรัมให้สี่กิโลแคลอรี่เหมือนกัน ไขมันหนึ่งกรัมเท่ากันกับเพื่อนนะคะหนึ่งกรัมหมดให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่ ฉะนั้นสารอาหารที่ให้พลังงานมากที่สุดคืออะไรคะลูก
ไขมันครับ
อ๋อไขมันนะคะคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนหนึ่งกรัมเท่ากันให้พลังงานเท่ากันคือสี่กิโลแคลอรี่นะคะไขมันจะให้พลังงานมากกว่าเพื่อนให้เก้าฉะนั้นไขมันถ้าเราบริโภคมากเกินไปมันให้พลังงานมากและบริโภคมากร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็จะไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานพวกนี้วิตามินเกลือแร่และน้ำพวกนี้ร่างกายขาดไม่ได้เพราะต้องเอาไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆอวัยวะยังต้องการนะคะพวกนี้มันใช้ พลังงานแล้วก็เพื่อให้ร่างกายทำงานได้สมดุลนะคะขาดไม่ได้ อ่า มาดูอาหารหลักห้าหมู่หมู่ที่หนึ่งรู้แล้วก็คือโปรตีนโปรตีนได้จากไหนเนื้อสัตว์ทุกชนิดเนื้อนมไข่ถั่วจำไว้นะคะ ต่อไปคาร์โบไฮเดรตได้แก่ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันนะคะเด็กๆหมู่ที่สามแร่ธาตุมักพบในผัก ทุกชนิดเลยนะคะเด็กๆชอบทานผักไหมลูก ชอบไหมคะ
ไม่ชอบครับ
อ๋อไม่ชอบ
ตอบ
เราต้องค่อยๆปรับตัวเองนะคะเพื่อให้จะได้ให้ ระบบขับถ่ายเราทำงานได้ดีแล้วก็วิตามินมักพบมากในผักและผลไม้วันนี้ใครกินกล้วยแอปเปิ้ลฝรั่งก็ได้วิตามินไปแล้วเกลือแร่ไปแล้วนะคะหมู่ที่ห้าคือไขมันมักพบในไขมันพืชและไขมันสัตว์นะคะพวกนี้เป็นไขมันจากสัตว์ไขมันจากพืชพวกเนยนะคะ อ่าและเพิ่มเติมมาสารอาหารหมู่สุดท้ายนะคะที่มีในอาหารทุกชนิดเลยคือน้ำ นะคะ น้ำรับประทานวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยนำน้ำไปใช้ใน การทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อ่าเขาแบ่งเห็นไหมให้ไหมเห็นไหมคะนี่คือสารอาหารสารอาหารมีหกประเภทถ้าเป็นหมู่อาหารจะมีห้าประเภทนะคะเด็กๆอ่าประโยชน์ของสารอาหารเราเรียนมาแล้วโปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อเห็นไหมคะเล่นกล้ามเลยนักกล้ามเพื่อ แข็งแรง พวกนี้นะคะกีฬาพวกนี้ต้องการโปรตีนมากไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเราอยู่ในวัยเรียนก็ต้องการเหมือนกันนะคะ ต่อไปแร่ธาตุ แร่ธาตุตัวนี้จะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของร่างกายให้ปกตินะคะ ให้ร่างกายทำงานได้ปกติ ธาตุเหล็กช่วยอะไรป้องกันโรคอะไรโรค โลหิตจางนะคะธาตุเหล็กธาตุเหล็กมักพบใน เครื่องในสัตว์ทุกชนิดนะคะพวกตับ นะคะ อ่าอ้าวภาพนี้ล่ะเด็กๆน่ากลัวไหมลูก ในภาพนี้น่ากลัวไหมคะ อันนี้เขาขาดอะไรลูก
น่ากลัว
ภาพนี้เรายังภาพนี้เขาขาดธาตุไอโอดีน ถ้าขาดธาตุไอโอดีนจะทำให้เป็นโรคคออะไร คอพอกอันนี้เป็น
คอหอยพอกครับ
เออคอพอกอันนี้เป็นคอพอกที่เป็นพิษ คอหอยพอกเป็นพิษแล้วนะคะอันนี้ มัน ไอโอดีนมักพบในอาหารพวกไหนอาหารทะเลทุกชนิด ชอบกินอาหารทะเลไหมลูก ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
เออนั่นแหละ
ไม่ค่อยชอบ ชอบครับ
นะคะถ้าเขาบอกว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าภาคที่เป็นคอหอยพอกมากที่สุดก็คือภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะเขาบอกว่า อยู่อะไรคะอยู่ไกลทะเลอาหารทะเลจะหากินได้ยากแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเพิ่มขึ้นอาหารทะเลมีส่งออกไปทุกอย่างและและที่สำคัญอาหารทะเลหรือสารละไอโอดีนเนี่ยยังมีอยู่ในเกลือเคยเห็นเกลือไหมลูกเกลือปรุงทิพย์ที่มันจะเขียนบอกว่าประกอบไปด้วยธาตุไอโอดีนเคยเห็นไหมคะ
เคยครับ
เคยค่ะ
เออเกลือเม็ดเล็กๆนั่นแหละแต่กินมากดีไหมลูกเกลือไม่ดีใส่พอประมาณนะคะ อ่า ต่อไปถ้าใครไม่อยากเป็นคอพอกก็ต้องกินนะคะธาตุอาหารที่ให้ไอโอดีนพวกกุ้งปลาหมึกอาหารทะเลนะคะ ต่อไป ต่อไปโซเดียมโซเดียมพบในเกลือนะคะควบคุมสุการสมดุลของน้ำในร่างกายของเรานะคะเด็กๆเห็นไหมคะ นี่เกลือนี้เคยเห็นไหม เห็นไหมมันจะเขียนไว้ข้างว่าเสริมไอไอโอดีนแต่กินทั้งขวดได้ไหมวันหนึ่ง
เคยครับ
ไม่ได
ไม่ได้ครับ
้
เป็นโรคไต
เออใช่นะคะเป็นอันตรายกินในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายนะคะ อ่าอันนี้วิตามินวิตามินจะมีสองประเภทนะคะป หก ของเราจำไว้นะวิตามินแบ่งออกเป็นสองประเภทถ้าสารอาหารเมื่อกี้ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกันสารอาหารที่ให้พลังงานกับสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานต่อมาวิตามินก็แบ่งออกเป็นสองประเภทแบ่งเป็น อะไรคะวิตามินที่ละลายในน้ำละลายในน้ำได้ดีที่สุดคือวิตามิน B B ทุกชนิด บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ไปเรื่อยๆวิตามิน B ต่างๆพร้อมทั้ง วิตามิน C วิตามิน B กับ C ละลายในน้ำส่วนวิตามินที่ละลายในไขมันก็จะเป็นวิตามิน A D E K จำไว้นะคะเด็กๆอ่าพูดพร้อมกันดีวิตามินที่ละลายในน้ำคือ
B
วิตามิน
C
B กับ C
วิตามินบี
อ่าวิตามินที่ละลายในไขมันคือตอบ A
วิตามินเอ
A D
D
บี
E
E
อีเค
K.
ส่วนใหญ่มักจะออกข้อสอบนะคะเด็กๆมักออกข้อสอบโอเน็ต แต่เขาไม่ถามแบบนี้แต่เขาจะมีโจทย์มาให้เดี๋ยวครูจะพาไปดูโจทย์ โจทย์ออกไอโอเน็ตในตอนหลังจากจบบทเรียนนะคะเดี๋ยวครูจะมาเสริมข้อสอบให้ในหน่วยนี้ว่ามันออกยังไงมันออกทุกปีนะคะ เขาจะถามเกี่ยวกับวิตามินที่ละลายในน้ำละลายในไขมันอันนั้นเราจำให้ขึ้นใจว่าวิตามินที่ละลายในน้ำก็คือวิตามิน B C เอา อาหารหรืออะไรเนี่ยที่ไปล้างน้ำถ้ามันมีวิตามิน B กับ C อยู่ มันก็จะละลายไปกับน้ำแต่นะคะวิตามินที่ละลายในไขมัน ถ้าเอาไปละลายในไขเอาไปล้างไขมันอะไรต่างๆ มันก็จะออกไปตามไขมันก็คือวิตามิน A D E K จำไว้นะคะ โอเคไหมคะเด็กๆสับสนไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่นะ วิตามิน B กับ C ละลายใน ในอะไรลูก B กับ C ละลายในอะไรคะ
ฮะ
น้ำครับ
โอเค
น้ำค่ะ
วิตามินที่ละลายในไขมันคือ A
เอ ดี
วิตามิน E D
อีเค
E
E K
ค่ะ
โอเค เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ ไปนะ อ่า นี่คือนะคะ อะไรเอ่ย เห็นลูกตามาเป็นวิตามิน A วิตามิน A มักพบในไข่แดง ไข่แดงนะ นมผลไม้ วิตามิน A จะช่วยบำรุงอะไรลูก บำรุงอะไรคะ เออ ช่วยบำรุงสายตา
สายตาครับ
บำรุงสายตาค่ะ
ป้องกันการเป็นโรคตาฝ้าตาฟางได้นะลูกนะ เพราะนั้นเราต้องกินไข่แดง กินนม กินผลไม้ เพื่อบำรุงสายตาของเรานะคะ เด็กๆ อ่า ต่อไป อันนี้คือวิตามินอะไร B ต่างๆ นะคะ มักพบในไข่นม ข้าวซ้อมมือถั่วต่างๆ นะคะโดยเฉพาะข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้อง มันนะคะ พวกนี้จะมีวิตามิน บี หนึ่ง มาก ป้องกันโรคเหน็บชา นะ แล้วก็แถมยังป้องกันโรคปากนกอะไร
ปากนกกระจอกครับ
ใช่ เคยเห็นไหมคะ ตรงมุมปากของเด็กน่ะ ที่มันมีเลือดออกมานั่นแหละ แสดงว่าขาดวิตามิน B เป็น เออ
ไม่ใช่เคยเห็นครับ เคยเป็นด้วย
อ่าเคยเป็นด้วยอ่าต้องกินพวกไหนโยก
ครับ
พวกไหนเยอะๆ
ต้องกินเป็น
ข้าวซ้อมมือ ไข่นมถั่ว พวกโปรตีนนะคะ พวกมีวิตามิน บี หนึ่ง มากๆนะคะ เด็กๆนะ โอเค ข้อสอบมักออกเลยโอเน็ตวิตามิน บี หนึ่ง ป้องกันโรคอะไร ตอบไม่ได้คือป้องกันโรคอะไรคะ โรคอะไร เหน็บอะไร
ฟางค่ะ
โอเค
เหน็บชาค่ะ
เหน็บชาครับ
ใช่ เหน็บชาเนี่ย ชาตามมือ ชาตามเท้า เราต้องกินวิตามิน บี หนึ่ง หรือเป็นปากเห็นไหมคะ ร้อนใน ปากนกกระจอก เคยเป็นไหมแบบนี้ เคยไหมคะ
เจอค่ะ
โอ้ นั่นแหละเด็กๆ แล้วเด็กๆที่สำคัญถ้าเป็นปากนกกระจอกหรือร้อนในพวกนี้ เด็กๆต้องดื่มน้ำ ดื่มน้ำเปล่าให้เยอะๆ อ่า วิตามินซี วิตามินซีมักพบในผลไม้ที่อะไรคะลูก มีรสอะไร
รสเปรี้ยวครับ
อ่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมีอะไรบ้างคะ จินวัฒน์บอก
ส้ม
ส้ม
โอเค อะไรอีก
สตรอเบอรี่
อ่าพีทัศน์ พีทัศน์บอกครูที่มีอะไรอีกผลไม้อะไรที่มี รสเปรี้ยว
เลมอนเลมอน
อะไรคะ
เลมอน
เลมอนโอ้ได้ นะคะส้มก็ได้นะคะพีทัศน์ส้มมะนาวมะนาวก็ได้ฝรั่งก็ได้นะคะสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ ชอบไหม
ใช่ครับ
วิ่ง
อ่า
คิวกิวีโคตรเปรี้ยว
ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวใครที่ยังไม่เปิดกล้องเปิดกล้องเลยชัยพลไปไหน เปิดกล้องไว้อ่า เคมิกา นะคะครูเป็นเลื่อนดูอยู่นะ ถ้าวิตามินซีมักพบในผลไม้ พบพบในผลไม้ที่มีรสอะไรลูก
รสเปรี้ยวครับ
รสเปรี้ยว อ่าใครยังไม่ปิดไมค์นะคะเดี๋ยวรบกวนเพื่อน อ่า ป้องกันโรคอะไรลูก ป้องกันโรคเลือดออกตามไหลฟันหรือลักกระปิดลักกระเปิดนะคะเด็กๆนะ ฉะนั้นเราไม่อยากเป็นโรคเลือดออกตามไหลฟันหรือลักกระปิดลักกระเปิดต้องทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวส้มต่างๆแอปเปิ้ลต่างๆกีวีสตรอเบอรี่ฝรั่งพวกนี้เยอะๆนะคะ อ่าต่อไปวิตามินดี วิตามินดี พบในตับไข่แดงเนย ทำให้ร่างกายสามารถ ได้รับจากแสงอ่อนๆได้ด้วยแสงยามเช้าๆที่เราประมาณหกโมงเช้าใครตื่นทันบ้าง ตื่นยังหกโมงเช้า
หนู
โอเคเยี่ยมมากเราไปวิ่งออกกำลัง
ตื่นแล้วตื่น
ครับ
กายจะได้ช่วยอะไรคะรับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้าหรือไม่นะคะแถวต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยถ้าเขาเปิดเรียนเขาจะเข้าแถวที่อะไรคะหน้าเสาธงแสงอ่อนๆยามเช้าแปดโมงเช้าเนี่ยเป็นแสงที่ให้วิตามินดีแต่ถ้าแสงตอนเที่ยงเป็นไงคะแสงแดดออกจ้ามากแล้วอันนั้นเอาไปวิ่งตากแดดหรือไปเล่นกลางแดดไม่ได้จะทำให้เป็นโรคมะเร็งที่ผิวหนังได้แต่แสงอ่อนๆยามเช้าเนี่ยมีประโยชน์คือมีวิตามินดีนะคะช่วยให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรงมักพบในไข่แดงเนยและแสงแดดอ่อนๆในยามเช้านะคะเด็กๆนะฉะนั้นใครตื่นเช้ามาตีห้าเดี๋ยวนี้ตีห้าครึ่งอ่ะ สว่างแล้วนะคะเพราะเป็นหน้าร้อนสว่างเร็วเมื่อเช้าครูก็ออกมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งวิ่งเลยสามสิบนาที เรียกเหงื่อก่อนนะคะวิ่งยามเช้าๆรับแสงแดดเพื่อให้ร่างกายเป็นไงแข็งแรงนะคะเด็กๆนะ อ่าต่อไป วิตามิน อี พบในตับและเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ไม่ให้เป็นหมันนั่นเอง นะคะกินพวกตับเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะเด็กๆนะป้องกันในระบบสืบพันธุ์และไม่ให้เป็นป้องกันการเป็นหมันด้วยนะคะต่อไปวิตามินเคนี่วิตามินเคมักพบในตับเห็นไหมคะนั้นตับไข่แดงน้ำมันต่างๆนะคะ วิตามินเคเนี่ยช่วยให้เลือดแข็งตัวฉะนั้นเวลาเราหกล้ม หรือมีดบาดถ้าเลือดเรายังไหลไม่หยุดแสดงว่าเราขาดวิตามินอะไรลูก วิตามินเค เลือดมันแข็งตัวช้าฉะนั้นเราต้องกินพวกตับไข่แดงเยอะๆนะคะเพื่อจะไม่ให้เป็นโรค
ครับ
นี้นะคะเพื่อให้เลือดเนี่ยพอเวลาเราล้มบาดแผลของเราถ้ามันเล็กน้อยนะคะมันมีเลือดออกมานิดนึงไหลออกมานิดนึงเอายาป้ายแล้วก็จะมี อะไรคะริ่มเลือดไปประสานกันเลือดก็จะแข็งตัวได้เร็วใช่ไหมคะหรือมีดบาดอะไรเงี้ยแสดงว่านะคะเลือดเราแข็งตัวได้เร็วเรามีวิตามินเคเยอะนะคะพบ เราก็พบในอะไรในตับไข่แดงน้ำมันพืช น้ำมันทุกชนิดนะคะอันนั้น เด็กๆต้องทานพวกนี้นะคะ ต่อไป อ่าสรุปเห็นไหมนี่ครูมีสรุปมาให้ เด็กๆมีโน้ตเปล่า โน้ตไหมอ่าก็เขียนไป A ก็คือวิตามินครูย่อมาให้เห็นไหมคะเด็กๆก็เขียนเพื่อที่จะให้เข้าใจเขียนลงไปในหนังสือหรือในกระดาษโน้ตวิตามิน A ป้องกันอะไรคะเกี่ยวกับสายอะไร สายอะไรสายตาเข้ามาสิบเก้าคนแล้วเยี่ยมมากใครที่มาทีหลังนะคะเปิดกล้องครูเพนด้วยนะคะ อ่าวิตามิน A ป้องกันสายตา นะคะ วิตามิน บี หนึ่ง ก็คือป้องกันโรคเหน็บชาวิตามิน E ป้องกันการเป็นหมัน วิตามิน C ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน วิตามิน D อะไรคะป้องกันกระดูก ให้กระดูกแข็งแรงวิตามิน K ทำให้เลือดแข็งตัวนะคะแข็งตัวได้เร็ว แล้วก็ วิตามิน B นะคะ บี หนึ่ง บี สอง อะไรต่างๆนี้ป้องกันโรคเป็นอะไรปากนกกระจอกนะคะ บี สิบสอง ก็ป้องกันโรคโลหิตจางอามาด้านนี้ก็คือวิตามินที่ละลายในอะไรลูก ละลายในไขมัน ละลายในไขมันมีอยู่สี่ตัวนะคะเด็กๆวิตามินที่ละลายในไขมันมีอยู่สี่ตัวคืออะไรบ้างคะ คือวิตามินอะไร A
เอ ดี อี เค ครับ
โอ้ยเยี่ยมมากเก่งมากจดทันไหมคะทีฮาร์ด จดไว้นะลูกอ่าวิตามินที่ละลายในไขมันเอาย่อๆแบบครูน่ะจะได้เข้าใจละลายในไขมันคือ A D E K นะคะและวิตามินที่ละลายในน้ำคือวิตามิน C และวิตามิน B B กับ C นะคะ อ่าจำไว้นะ โอเค อ่าไขมันมั่งทีนี้เห็นไหมเนี่ยไขมันพบในเนื้อสัตว์ทุกชนิดเลยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย นะคะแล้วก็ทำลายวิตามินบางชนิดก็คือ A D E K นะคะพวกนี้ น้ำน้ำเป็นส่วนประกอบของอาหารทุกชนิด ควรดื่มวันละแปดถึงสิบแก้วเลย นะคะ น้ำเด็กๆต้องดื่มให้เยอะๆน้ำเปล่านะลูกนะดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะเพื่อให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกติอ่าเห็นไหมอันเนี้ย นะคะอาหารที่ให้พลังงานที่ครูเพนบอกไปตั้งแต่เริ่มต้น นะคะสารอาหารแบ่งเป็นสองประเภทคือสารอาหารที่ให้พลังงานสารอาหารที่ให้พลังงานคือโปรตีนโปรตีนหนึ่งกรัมให้เท่าไหร่ลูก
สี่แคลครับ
อ่าสี่แคลอรี่คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้สี่กิโลแคลอรี่เหมือนกัน
สี่แคลอรี่
ไขมันหนึ่งกรัมให้เก้ากิโลแคลอรี่
เก้า
นะคะวิตามินและธาตุ และน้ำเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะเด็กๆจำนะเห็นไหมเป็นโน้ตไว้จำเพราะออกข้อสอบเขาจะให้เราคำนวณอาหารสารอาหารเดี๋ยวครูมีข้อสอบให้เด็กๆแต่ยังไม่ใช่ชั่วโมงนี้เราต้องเรียนจบหน่วยนี้ก่อนนะคะเด็กๆโอเคนะเดี๋ยวเวลามันขึ้นมาเตือนแล้วมันก็จะตัดไปเดี๋ยวเราค่อยเข้าใหม่นะคะถ้ามันตัดให้มันตัดไปเลยนะลูกนะ โอเคไหมคะเหมือนทุกครั้งโอเคไหมคะ ค่ะอ่าเห็นไหมอันนี้คือตาราง คำนวณเกี่ยวกับประเภทสารอาหารเห็นไหมคะครูมีชนิดอาหารมาให้ชนิด A มีโปรตีนสองกรัมไขมันหนึ่งกรัมคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัม จะให้กี่แคลอรี่เด็กๆก็เอามาคำนวณ A นะคะเห็นไหมสองกรัมก็เอาคูณด้วยอะไรลูกคูณด้วยอะไร คูณด้วยสี่บวกกับไขมันหนึ่งกรัมคูณด้วยอะไรลูก ไขมันหนึ่งกรัมให้กี่แคลอรี่
เก้าแคลอรี่ครับ
เออหน้าแกะก็เอามาบวกกัน แล้วนี้คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมเท่ากับกี่แคล สี่แคลอรี่
สี่แคลอรี่ครับ
ก็เอามา เห็นไหมคะ ตารางที่หนึ่งก็จะเป็นแปด สี่ สอง แปด บวกกับอะไรหนึ่งคูณเก้าเป็น หนึ่งคูณเก้าเป็นเท่าไหร่ลูก
หนึ่งเก้าครับ
เก้าก็คือตรงนี้แปดบวกเก้าอ้าวแล้วก็ตารางนี้หนึ่งคูณสี่เป็น
เก้าครับ
สี
สี่ค่รับ
เอาแปดบวกเก้าบวกสี่รวมกันเป็น เท่าไหร่ลูก ยี่สิบเอ็ดแคลอรี่โอเคไหมคะ ทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็ได้ครับ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
โอเคนี่แหละมันจะมีในข้อสอบโอเน็ตทุกครั้งอันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูต่อไปชนิดอาหาร B เขาให้หา พลังงานอาหารนะคะ ก็ ดูตามตารางที่มันกำหนด โปรตีนหนึ่งกรัมอันนี้เขากำหนดมาเป็นไขมันสองกรัมคาร์โบไฮเดรตสองกรัมเราก็เอา ไอ้นี่เข้าไปคูณ โปรตีนหนึ่งกรัม ให้สี่ก็เอาสี่คูณหนึ่งเป็นสี่คือตรงนี้ ไขมันสองกรัมหนึ่งกรัมให้เก้าถ้าสองกรัมก็เอาเก้าไปคูณสองเป็นสิบแปดคือตรงนี้ คาร์โบไฮเดรตสองกรัม นะคะหนึ่งกรัมให้สี่ถ้าสองกรัมก็เอาสี่คูณก็เป็นแปดบวกกันออกมาเท่ากับ
แปด
สามสิบแคลอรี่โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเค วิตามินซีดีก็ทำเหมือนกันนะคะเด็กๆ โอเคนะ ผ่านได้ยัง ผ่านนะ
ทานได้เลยค่ะ
โอเคเราก็จะจบกันนะคะแล้วเราก็จะไปสู่แบบฝึกหัดอันนี้คือตารางการคำนวณหาค่าพลังงานของอาหารเด็กๆต้องคำนวณเป็นโอเคไหมคะใครไม่เข้าใจยกมือถามครูเพนได้เลย นะคะเดี๋ยวมันจะมีข้อสอบมาให้เดี๋ยว คุณครูเตรียมข้อสอบไว้ให้เด็กๆแล้วล่ะแต่ยังไม่ใช่ในชั่วโมงนี้เพราะเราต้องเรียนให้จบหน่วยแล้วเรามาทดสอบหลังเรียนอีกครั้งนะคะเด็กๆนะอ่าเสร็จแล้วเรา จะไปสู่แบบฝึกหัดของเรานะคะเด็กๆอ่าแบบฝึกหัดของเรานะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดเลย แบบฝึกหัดเราถึงหน้าไหนแล้วนะ แบบฝึกหัดเรา
สิบแปด
อะไรคะลูก
แปดค่ะ สิบแปดค่ะ
โอเค โอเคนะคะอ่าดูแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆหน้าสิบแปดหน้าสิบห้าเสร็จแล้วใช่ไหม
แล้ว
สิบหกเสร็จยังลูก
แล้วค่ะ
สิบหกสิบเจ็ดเสร็จ
แต่ยังไม่ได้ระบายสี
อ๋อไม่เป็นไรค่ะลูกเดี๋ยวกลับมาระบายไม่ซีเรียส เสาร์อาทิตย์เรายังทำได้ หน้านั้นเสาร์อาทิตย์เราก็กลับมาทำได้อาดูหน้าสิบเจ็ดเห็นยังสิบเจ็ดเสร็จยังเสร็จแล้วเนาะ
นะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าไปสิบแปดสิบแปดก็เสร็จแล้วใช่ไหม สิบแปดเรายังไม่ได้ติ๊กกันอ่ะสิบแปดนี่แหละเขาให้เราตั้งคำถาม คำถามของฉันให้ตั้งคำถามเกี่ยวกับที่เราเรียนมาเช่น สารอาหารมีกี่ประเภทเนี้ยให้ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องสารอาหาร หรือจะตั้งว่าสารอาหาร แบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างอย่างนี้ก็ได้เด็กๆเขียนไปเลย คำถามใส่ตรงนี้อันนี้คือตัวอย่างคำถามเห็นไหมคะ เขียนเลยค่ะ สารอาหารแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนเลย ตั้งเลยใครจะตั้งนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะลูกตั้งคำถามเลยนะคะ แทนคุณเสร็จเมื่อวานแทนคุณไปไหนมาครับได้เข้าเรียนไหม แทนคุณ แทนคุณไปไหน
เข้าอยู่ครับ
โอเคแบบฝึกหัดทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค ไม่เข้าใจถามครูเพนนะคะอ่าเด็กๆตั้งคำถามเสร็จแล้วไปดู กระบวนการเรียนรู้ที่เราเรียนมาคือการจัดการกระทำสื่อความหมายเพราะว่าเรามีภาพให้เด็กๆเด็กๆติ๊กเครื่องหมายถูกการลงความเห็นจากข้อมูลก็คือมีภาพแล้วก็การตีความหมายของข้อมูลก็คือเราสามารถสรุป นะคะทักษะในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณ นะคะการสื่อสารความร่วมมือการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศเพื่อการสื่อสารตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารคือใช้อะไรคะคอมพิวเตอร์ใช้โน้ตบุ๊กใช้มือถือเราในการเรียนการสอนเพื่อเข้าสู่ Zoom นะคะเด็กๆเราเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะคะ อ่าเด็กๆติ๊กแล้วนะ จากที่เรียนมาเด็กๆไม่เข้าใจตรงไหน มีไหมคะ แบบฝึกหัดหน้าไหนยังไม่ได้ แล้วเราจะไป เรื่องระบบย่อยอาหารกันได้ยังหรือว่าทบทวนก่อน ใครยังไม่เข้าใจตรงไหน มีไหมคะ หรือว่า มีไหม แบบฝึกหัดหน้าไหนยังไม่เสร็จเอาง่ายๆก่อน
เสร็จหมดแล้วค่ะ
อ่าใครที่ยังไม่เสร็จนะคะ แบบฝึกหัดใครยังไม่เสร็จ เรื่องอา อาหาร
เสร็จหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวทยอยส่งให้
ใช่ใช่นะคะ เด็กๆทยอยส่งนะคะ ส่งให้นะคะ เด็กๆนะ ก่อนที่เราจะเรียนอ่าจบ เรื่องสารอาหารเราจะจบนะคะ ใช่ไหมไม่มีใครสงสัยอะไรนะ โอเคไหม โอเคไหม ได้ยังอ่าเราจะขึ้นเรื่องอะไรคะ ระบบย่อยอาหาร
รับ
ย่อย
เออ ค่ะเด็กๆเห็น PowerPoint คุยเพนยังหน้าจอครูเพนยังคะ
แล้ว
เห็นนะ
เรา
ค่ะ
ครับ
ยังไม่ทำแบบฝึกหัดกันเรามาดูระบบย่อยอาหารก่อน เห็นไหมคะเด็กๆวันนี้เราเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ ระบบย่อยอาหารของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างดู เห็นไหมคะมีเริ่มย่อยที่ปากลงสู่หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ก็จะมีกระบวนการทำงานนะคะ อ่าระบบย่อยอาหารก็เป็นการเป็นกระบวนการสลายอาหารที่จากโมเลกุลใหญ่ให้เป็นอะไรลูก ให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กลงใช่ไหมคะอ่าและเริ่มแรกที่เรากินข้าวเหนียวหมูทอดเมื่อเช้ากินหรือข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โมเลกุลเล็ก ครับ
นะคะเอาข้าวเหนียวเข้าปากอะไรย่อยอาหารเป็นอันดับแรก อะไรลูก
ครับเอ้ยฟันครับ
ฟันใช่ไหมคะพอเข้าไปในปากภายในปากจำไว้นะลูกจะมีการย่อยอยู่สองแบบคือเชิงกลและเชิงเคมี
มี
ถ้าเชิงกลอะไรจะทำหน้าที่บดเคี้ยวฟัน
ฟัน
ฟันบดเคี้ยวอาหารเมื่อบดเคี้ยวจากอาหารชิ้นใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กแล้ว จะภายในปากของเราจะมีต่อมอะไรลูกเนี่ยเนี่ย ในปากจะมีต่อมสร้างอะไรคะเนี่ย
ต่อมรับรสค่ะ
ใช่มีต่อมรับรสมีต่อมสร้างน้ำลายที่โคนลิ้นของเราจะมีสร้างน้ำลายนะคะเวลาเรารู้สึกเปรี้ยวอะไรต่างๆนะคะน้ำลายจะออกมาที่โคนลิ้นของเรานะ
ตอบรับรถ
แลบลิ้นดูอ่านะคะลิ้นเนี่ย ในในลิ้นของเรามันจะมีปุ่มปุ่มใช่ไหมคะนั่นแหละคือปุ่มรับรสโอเคไหมคะ อ่า ดูดูลิ้นเป็นก็ได้ <laughs>